สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการจะมารีวิวลูกเต๋าสูตรพิเศษนะครับ แก่คู่แก่สิบเอ็ดนะครับ ลูกขาวขนาด ห้าจุดห้า หุนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดลองเขย่าให้ดูนะครับ ขึ้นคู่สิบเอ็ดนะครับ ทดลองเลยนะครับ ลูกเบานะครับ ขาวเบานะครับ อ่า นี่นะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ เขย่าเลยนะครับ เขย่าตรงๆครับ เขย่าไม่ต้องกลัวเลยครับ คู่ห้านะครับ คู่ห้า หนึ่งเปิดแล้วนะครับ เปิดที่สองนะครับ เปิดที่สองนะครับ คู่สองนะครับ คู่สองนะครับ เปิดที่สามนะครับ คู่สองนะครับ สามเปิดแล้วนะครับ เปิดที่สี่นะครับ เปิดที่สี่นะครับ คู่สี่นะครับ เปิดที่ห้านะครับ เปิดที่ห้านะครับ เปิดที่ห้าไม่ขึ้นนะครับ เต๋าแก่คู่แก่สิบเอ็ดเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะขึ้นสูงหรือต่ำนะครับ ขอให้มันขึ้นคู่กับสิบเอ็ดแค่นั้นพอ เราไม่สามารถรู้ได้บางทีคู่ต่ำคู่สูงอ่ะ อันนี้เราไม่สามารถบังคับได้ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ เปิดที่หกนะครับ เปิดที่หกนะครับ คู่สี่นะครับ เปิดที่หกนะครับ เปิดที่เจ็ดนะครับ เปิดที่เจ็ดนะครับ คู่สองนะครับ อ่า เปิด เปิดที่แปดนะครับ เปิดที่แปดนะครับ เปิดที่แปดไม่ขึ้นนะครับ แปดเปิดขึ้นหกเปิดแล้วนะครับ อ่า เปิดที่เก้านะครับ อ่า ขึ้นสูงแต่ไม่ขึ้นคู่นะครับ ยังหนีเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เปอร์เซ็นต์สิบเปิดขึ้นเจ็ดเปิดนะครับ ยังไงก็ติดตามร้านไฮโลช่างเชียรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ I'd Line กับ บี ยู เอ็น ซี เอช ยู สองห้าสองหก นะครับ ร้านอยู่สมุทรปราการนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ